ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่ได้กดเข้ามาดูคลิปของพวกเรานะครับที่เทวสถานรัตนศรีพราหมณ์ซึ่งภายในสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีรูปปั้นพระศิวะพระแม่กาลีพระพิฆเนศและอีกมากมายที่นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับ
เราจะไปอาคารพระพิฆเนศกันค่ะ
อาคารพระพิฆเนศนะคะ ก็มีพระพิฆเนศถึง สามสิบสาม ปางนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นะครับยังมีการเสี่ยงเซียมซีเพื่อให้ผู้คนมาดูดวงชะตากันอีกด้วยครับ
สาธุสมปรารถนา
ครับและยังมีการให้ขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรด้วยครับ ไปรับฟังความรู้จากพ่อครูสิริโชคกันครับ
ว่าที่นี่ค่ะใช้ในการจัดพิธีกรรมอะไรบ้างคะ
อ่าส่วนมากจริงๆก็คือเป็นงานที่พบปะระหว่างศิษย์กับอาจารย์นะ ก็คือจะมีการจัดงานวันครูบูชาครูประจำปี นะ แล้วก็อาจารย์จะมีครอบครูที่นี่ปีนี้ก็ถูกเชิญไปงานเทรูไปครอบ แต่ก็บอกให้ครอบครอบเสียงที่นี่ คือที่นี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคือเราเกิดมาหนหนึ่งเราเป็นครูบาอาจารย์เราอยากจะฝากชื่อไว้แล้วทุกอย่างมันได้ทำให้เราก็สร้างสร้างที่เราถือที่เราศรัทธาพอเราสร้างเสร็จแล้วที่ก็มีไม่ไม้เราสร้างเรื่อย แล้วมันมันเป็นที่พบปะระหว่างครูศิษย์ก็จะมีบ้านอยู่ที่หาดใหญ่อยู่ตรงแถวเอ ติดกับเอรถตั้งแต่ในปีนั้นอาจารย์จัดงานบูชาครูไม่คิดลูกศิษย์มาเยอะรถมันจอดขวางหน้าบ้านเขาพอจอดขวางหน้าบ้านเขามีปัญหาชาวบ้านนี้ก็เลยคิดเลยคิดว่ามันต้องมีที่ที่หนึ่งที่จัดงานที่ไม่ต้องใครก็เลยได้ดินผืนนี้มา คุณมันมิสาเดชะคุณป้อมแกบริจาคมาให้ คือมันมีที่มาจากโลกหยิบให้ดินสิงคโปร์จะมาสร้าง สิงคโปร์ไม่เคยได้ไปเพราะท่านโปรจารย์มีแต่คนรู้ผู้ชายทีนี้ก็คุยคุยว่าเหตุการณ์นี้เป็นแบบนี้คือความฝันเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็พาไปดูคุณป้อมก็บอกอาจารย์ที่มีเยอะแยะเองนะคุณป้อมพามามาตัวนี้พอมาตัวนี้จริงๆมันเป็นมันเป็นมันเป็นคุกคือมัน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 เป็นก็ผมก็ผมเองมาด้านด้านหลังนี้ได้พูดกับศักดิ์สิทธิ์ที่ผมอีก ที่เราสร้างเรื่องการโบราณก็เป็นเนี่ยแต่เราสร้างที่นี่แล้วการศึกษาที่ปางสามสามสองปางเราสร้างมีปางสามสามไปแล้วทั้งหมด ก็เลยเป็นเมสซี่ของของเมืองใหญ่ ที่นี่ไม่มีพระสงฆ์นะที่นี่เป็นเรื่องราวของตามคัมภีร์ตามคัมภีร์อย่างแต่จะไม่มีการทรงเจ้า
แล้วก็ที่นี่ค่ะได้มีความสัมพันธ์กับชุมชนยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ชุมชนก็มีชาวบ้านเข้ามาร่วมก็มีก็มีพอเราจัดงานเราก็จะมีการแจกแจกข้าวสารแจกอะไร ก็จะมี
ดีมากๆเลยขอบคุณ
พวกเราหวังว่าท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้ก็อาจจะได้ข้อมูลความรู้ดีๆ มากมายค่ะ พวกเราทีมงานคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง ขอขอบคุณสถานที่เทวสถานรัตนศรีพราหมณ์ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่ได้อำนวยสะดวกสถานที่และถ่ายทอดความรู้ข้อมูลให้แก่พวกเราค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้กิจกรรมครั้งนี้ของพวกเราราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ